ทั้งหมดนี้คือออเดอร์สั่งตัดพรุ่งนี้นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยเดี๋ยวเตรียมรอดูรอชมผลงานได้เลยคุณลูกค้าขาอันนี้คุณลูกค้ามีแบบแล้วก็นำผ้ามาตัดด้วยนะคะ คุณลูกค้านะมีแบบแล้วก็นำผ้ามาตัดรวมมาถึงนะคะนี่เลยค่ะ สั่งซื้อผ้าจากทางร้านเราแล้วก็สั่งตัดคุณลูกค้าค่ะเยอะแยะมากมายหลากหลายคอลเลกชันเดี๋ยวจัดส่งรอบตัดวันพฤหัสบดีนะคะ คุณลูกค้าคะเตรียมรับนะคะ งานวันจันทร์นะคะ คุณลูกค้าคะอย่างช้าที่สุดก็คือวันอังคารเนาะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งตัดชุดนะคะ สนใจสั่งตัดเสื้อ สนใจสั่งตัดผ้าถุงโทรเข้ามาที่เบอร์ 089 041 6008 089 041 6008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอันนี้คือสาขาหนึ่งที่สาขาหนึ่งในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชคุณลูกค้าขานี้หน้าร้านนะคะ มีหน้าร้านนะคะ คุณลูกค้าขามีสินค้าเยอะแยะมากมายให้ชมให้ช็อปรวมไปถึงนี่เลยค่ะออเดอร์สั่งตัดเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 0890416008 เลือกผ้าจากร้านเรา แจ้งข้อมูลเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรคะ S M L XL 2 XL นุ่มใส่ไซส์ M อก 36 เอว 30 สะโพก 40 นะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย รวมถึงนะคะ เตรียมเงินโอนมัดจำนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดโอนมัดจำ1,500 บาท สั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุงโอนมัดจำ1,000 บาท คุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า